เค อาร์ ที เข้าใหม่ครับ ตัวนี้มีอุปกรณ์สี่ชิ้นนะครับ ดันหน้าผานหลัง ล้อกันจมแล้วก็คาดนะครับ รถสภาพเดิมๆเลยนะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ ยางดีนะครับ ยางดียางเต็มสีเส้นเลยนะครับ ใบดันหน้า ใบเต็มๆนะครับ สลักแน่นนะครับ สลักคานนะครับ เครื่อง สิบสี่ แรงคูโบต้านะครับ ผานด้านท้ายเป็นผานบุกเบิกนะครับ ผานสามนะครับ มากับตัวรถเลยนะครับ ไม่มีซีลรั่วนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ระบบเกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับ รถสวยเดิมมากๆเลยนะครับ นะครับ โดยรวมนะครับ แล้วก็มีล้อเหล็กกันจมนะครับ นี่นะครับล้อเหล็กกันจมนะครับ แล้วก็คาดนะครับ อันนี้ให้ไปอุปกรณ์ครบเลยนะครับ มีสี่ชิ้นนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง นะครับ ได้เป็น เค ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทอุปกรณ์ สี่ ชิ้นนะครับ มี พี ที โอ ระบบการทำงานปกตินะครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เพิ่งเข้าเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ด้านท้ายนะครับ แห้งๆเดิมๆ สนใจก็ติดต่อได้เลยครับผม